เดือนนี้อ่าห้าสิบห้าค่ะ ยังมีเรื่อยๆค่ะ ยังรับได้นะคะ สาธุสาธุขอให้ทองหลายๆปี
จัดจัดหนักแค่ไหนนะ
ห่อ พอหอมปากหอมคอค่ะแบบว่าไปกันได้
เออ <laughs> ถึงคิวงานปีนี้หน่อยก็ยังแน่นเหมือนเดิมเนาะพี่ลำไย
ยังมีเรื่อยๆค่ะ ยังรับได้นะคะ
ก็ยังวันละสามที่สามงานอยู่เนาะอืม
เดือนนี้อ่าห้าสิบห้าค่ะ
อืม
อาจจะมีง่วงอะแต่เหนื่อยเราเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานด้วยก็เลยแบบไม่เหนื่อยแล้วก็เพื่อนๆในวงเป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันนะคะมันไปทำงานเหมือนไปเจอเพื่อน
อืมอืมอืม
ไปเมาท์มอยไปสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ดูรู้สึกว่ามันเหนื่อย
อืม
เจ็บเข่าเป็นยังไงบ้าง
หายแล้วค่ะ
อย่างเงี้ยพี่ลำไย
ตกใจค่ะ ตอนแรกมันตกใจเพราะมันไม่หาย ตอนแรกเจ็บเจ็บครั้งแรกอะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นปกติแล้วเพราะเราเต้นเราเดี๋ยวยืนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยววิ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะหายแต่ตกที่ตกใจคือตกใจเพราะมันไม่หาย
อืม อืมอย่างเช่นเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหวใช่ไหม
ไหวค่ะไหวค่ะ เสียงคงที่ค่ะไม่ไม่ได้มีปัญหาพี่พี่ซาวจะช่วยด้วย เวลาร้องเพลงจะไม่ได้ร้องเสียงดังมากจะให้พี่ซาวเขาช่วยแบบปรับเสียงให้ให้ให้เราด้วย
อืม
ก็พยายามดูแลตัวเองเต็มที่ค่ะ ตรงไหนที่แบบว่าซ่อมแซมตัวเองได้ก็พยายามที่สุด ตอนนี้ก็ในทีมอ่าทีมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้กำลังวางแผนใหม่อยู่ปรับลุคก็
แซ่บกว่าเดิมหรือว่า
จะมีความทันสมัยกว่าเดิมค่ะ
อ่า
แล้วก็อ่าอาจจะแบบว่า คือตอนนี้หลังจากที่เราเพิ่มแดนเซอร์ชายเข้ามาเรายังไม่ได้มีการปรับการแต่งตัวให้มันเข้ากันตอนนี้เราเพิ่งคุยกับทีมเสื้อผ้าว่าแบบอยากปรับลุคให้เข้ากันทั้ง ตัวลำไยเองแดนเซอร์หญิงแล้วก็แดนเซอร์ชายแล้วก็คุณเนมด้วย
อืมอืม
ก็เลยจะแบบดูภาพรวมเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ
อืม แดนเซอร์ของพี่ลำไยประสบความสำเร็จแทบทุกคนเลย
ใช่ค่ะนี่เป็นส่วนที่เรารู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ทีมงานของเราเกือบทุกคนเนี่ยมีแบบประสบความสำเร็จแล้วก็มีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดรับสมัครใหม่อันนี้ก็อาจจะดูเป็นรับสมัครทีมสำรองไว้เผื่อว่าเผื่อพี่ๆคือช่วงนี้งานมันเยอะเผื่อพี่ๆอยากจะลาไปไหนจะได้แบบ
อืม อืม เออ อืมอืมอืม
ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกเล่นแปลกใหม่โดยการที่จะเอา แอล จี บี ที หรือเปล่าอันนี้
อ่าเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอจริงๆไม่จำกัดเลยอยู่ที่ว่าอ่าเหมาะสมกับหน้างานที่เราวางไว้หรือเปล่าว่าเราอยากได้แบบไหนคือเพศไม่จำกัดเลยค่ะก็อยากได้ที่ขยันแล้วก็อยากได้ที่ไม่งงแงเพราะว่างานเราเยอะแล้วก็เวลาที่เราเรียกซ้อมเนี่ยอาจจะอาจจะแบบมันอาจจะไปกินเวลานอนสักนิดนึงบางครั้งบางคราวอยากได้คนที่เต็มที่กับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะพร้อมที่จะทำงานแค่นี้เลย
<laughs> เออ อืม อืม อืม
อย่างปีนี้ให้โบนัสแดนเซอร์ฉ่ำไหมคะ
มีในส่วนของบริษัทแล้วก็จะมีในส่วนของทีมงานของลำไยส่วนตัวด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
คนละล้าน
จัดจัดหนักแค่ไหนนะ
ห่อ พอหอมปากหอมคอค่ะแบบว่าไปกันได้
เออ
เพราะว่าปีนี้เราก็ปีทอง
<laughs>
อ๋อสาธุสาธุขอให้ทองหลายๆปี
ปีนี้เรากวยไปหนึ่งร้อยล้านเลยไหมคะ
อุ้ยสาธุอยากให้ได้อย่างนั้นค่ะ
เออเพราะว่าทุกปีเราได้มาแล้วเนาะ
สาธุไว้ก่อน ห่อ
<laughs>